มาดูความจริงที่โลกต้องตกตะลึงอีกอย่างนะครับและสื่อปิดบังไว้นะครับซึ่งผมพยายามโพสต์บอกสื่อและหลายรายการนะครับ ก็คือการเปลี่ยนชื่อของผมเมื่อหลายปีก่อนนะครับหลายปีมาแล้วนะครับ ผมต้องการจะใช้ชื่อว่า Leonard นะครับ Leonard นะครับแต่ทางอำเภอไม่ให้เปลี่ยนนะครับ ผมก็เลยขอใช้ชื่อปรมินทร์ในทันทีนะครับ แต่ทางอำเภอไม่ให้เปลี่ยนอีกนะครับเนื่องจากซ้ำกับพระมหากษัตริย์นะครับ เพิ่งงดใช้เมื่อ3 ปีก่อนนะครับ ผมก็เลยเอาคำว่าปรมีครับ ในทันทีเลยนะครับโดยไม่มีตำราหนังสือหรือว่าอะไรแต่งนะครับ เพราะว่าอยู่ในจิตใต้สำนึกของผมเองนะครับผมใช้ชื่อปรมีนะครับ ส่วนนามสกุลนะครับอัศวเดชากุลแปลว่าม้าอันทรงกำลังนะครับ ปกติมีคนใช้แล้วครับแต่อยู่ในจิตใต้สำนึกผมแต่งขึ้นมาได้นะครับ ผมไม่ยอมครับผมก็เลยเอาอะสระอามาจากนะโมพุทธายะนะครับ นะนะครับมาใส่ในคำว่าวะนะครับ เป็นอาสวะเดชากุลนะครับ และเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า Leonard ชื่อแรกที่ผมต้องการจะเปลี่ยนและทางอำเภอให้เปลี่ยนเกี่ยวข้องอะไรกับทางพุทธศาสนานะครับ นี่คือประวัตินะครับ ที่ผมโพสต์บอกให้เคลลี่ซิต้าดูนะครับ เพราะเธอถามผมว่าให้ลูกใช้ชื่ออะไรดีนะครับ นี่คือพุทธประวัตินะครับ ที่ใกล้เคียงกับเนินสถูปจะมีเสาหินสลักนะครับในรูปแบบของเสาหินที่มีรูปสลักของราชสีห์อันเป็นสัญลักษณ์แสดงความยิ่งใหญ่ของศากยวงศ์นะครับ วงวานแห่งพระพุทธองค์นะครับหรือแสดงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าจักรพรรดิอโศกนะครับอยู่ที่ด้านบนเสาเรียกว่าเสาอโศกนะครับหรือเสาสลักอาจเป็นราชสีห์สี่ตัวหันหลังชนกันนะครับหันหน้าไปสี่ทิศมี ที่อาจมีความหมายถึงอำนาจแห่งจักรพรรดิโลกแห่งโลกและธรรมนะครับ พระเจ้าอโศกพระพุทธเจ้านะครับที่ดำรงอยู่ทุกหนแห่งนะครับ หรือในความเชื่อทางพุทธศาสนาได้อธิบายว่าเสา สลักรูปสิงห์ทั้งสี่คือสัญลักษณ์ของคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่องค์อาจดุจราชสีห์และแผ่ไปดุจ เสียง สีหนาทนะครับ สีหนาทกับ Leonard นะครับมาซ้ำกับชื่อที่ผมต้องการจะเปลี่ยนนะครับซึ่งผมมารู้ภายหลังเมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะครับ แห่งราชสีห์นะครับ นี่นะครับรูปเสาสลักนะครับ แต่สื่อปกปิดไว้นะครับผมพยายามโพสต์บอกสื่อเลยต้องเอามาลงใน YouTube นะครับ